เอ๊ะพี่เต้ยไม่มาอีกเหรอพี่พี่เต้ยเช้าอ่ะ
เป็นยังสิ <laughs> อะไรเอ้ยทำไมเห็นไอเซนเป็นเอ่อ
อ้าวลืมลืมเปลี่ยน
ไอเหี้ย
เพื่อนเพื่อนมันเปลี่ยนเพื่อนผมเอารหัสไปเล่นแล้วมันเปลี่ยนเป็นรหัสนี้มันเป็น skin นี้มันแล้วไม่ได้เปลี่ยนกลับ
แล้วเล่น skin อเล็กเนี่ยนะ กินตบยาละ โกงโกงโกง
ควายกินหญ้า
ไม่ใช่หญ้าสินี่ข้าวสาลี
ควายกินหญ้า โลลิจี โอ้กาก
เฮ้ย เย็ดเค
เฮ้ย
ถุงมือหายไปไหนวะออกมาแล้วเย็ดเค เอาผ้าคลุมมาทำไม เย็ดเค ธรรมดาที่ไหนอะ ผิดผ้าคลุมไหม แหม่งแม่งนั่นนะ
พี่เต้ปิดเองก็ได้
ใช่
โอเค
เออ
เออโอเคครับทุกผู้ชมครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Hardcore อืม
ลาไปเที่ยงแล้ว
<laughs> แม้ว่าเวลาจะเดินไปถึงแบบเออเที่ยงแล้วแต่ผมก็ทำการเก็บเมล็ดข้าวมานะครับผมอ่าแล้วเริ่ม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 เลยครับผม เอาชีวิตรอดในคืนแรก
พี่เต้สร้างบ้านโอเค
เลี้ยว ให้ปืนสร้างเลยปืนสร้างเก่ง พี่ทำฟาร์มเอง <laughs> เออ
งั้นเราฟาร์มเป็นบ้าน
พี่นี่เนาะ ใช่เราสร้างความเป็นบ้านเลยพี่
อะไรนะ
เราฟาร์มเป็นบ้าน
จะดีเลย เออเดี๋ยวเราจะสร้างกันแถวนี้เหรอแถวนี้ก็ดีนะแต่ว่า เราต้องการอะไรไหม แบบหมู่บ้าน
งั้นเราเดินไปหาหมู่บ้าน
ไอ้ปืนยืนนิ่งเหรอ
ไปถึงพี่ผมเผลอไปเอานิ้วไปจิ้มจิ้มหลังคอเข้าเลือดออกเลย
ฮะ
เจ็บเจ็บอยู่ เจ็บอยู่ไม่ได้
<laughs>
อ๋อไปนึง
พลังเขาเยอะจริงๆเลย
พลัง จิ้มทีคอแตกอะ เฮ้ยตรงนี้มีลาวาด้วย เออดีเรามีเจอเจอลาวาง่ายเลย เราสามารถไปไปนรกได้เร็วเลยเนี่ย แต่รู้สึกเวอร์ชันใหม่มันจะมี copper มาทุกคนมันมันทำให้แบบการหา iron รู้สึกว่าต้องลึกขึ้นอะ
แล้วเราขุดลึกขึ้นอีกเหรอพี่
อะไรไอล่องไอล่องนะ
อืม iron
ไอ้ล่อง
ก็ตอนแรกที่เราเล่นนะตอนมี copper มันอารมณ์เป็น mod ใช่ป่ะล่ะแล้วแบบ มัน
Copper Copper คืออะไรวะพี่
ทองแดงอะ
ฮะ
ทองแดงอะ
ทองแดง
อืมเป็นแร่ใหม่อะพี่ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้เหมือนกัน
ไม่เคยเห็นทองแดงในเกมนี้มาก่อน
อืมเวอร์ชันจริงๆตอนเนี้ยคือมันเหมือนกับมันมาแทนที่ส่วนหนึ่งเลยอะ มันเลยทำให้ iron รู้สึกหายากไงก็ไม่รู้อะ
Copper ทองแดงมันเป็นทองแดงเป็นส่วนที่หาง่ายเป็นของหาง่ายไปเลย
ใช่แล้วเขาทองแดงหาง่ายไปเลยส่วน iron หายาก มันก็ไม่ยาก
มันเหล็กนี่เนาะพี่เนาะ
มันมันมันไม่ยากขนาดนั้นแต่แค่รู้สึกว่ามันไม่เหมือนแต่ก่อนมันไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อน
ต้องลง ต้องลงไปลึกกว่าเดิมทั้งที่เมื่อก่อนแบบแค่ลงไปปากถ้ำก็เจอแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ปะ
อืมประมาณนั้น
อ๋อโอเค get ละ get ละ get ละ
สร้างบ้านไม่ลงเหมืองใช่
อ๋อ สร้างบ้านใต้ดินปลอดภัยสุด
จะมืดแล้ว มืดแล้ว
อะไร เออใครจะสร้างบ้านยกมือ
เอ้ยเดี๋ยวผมสร้างเอง
เฮ้ยจัดไปดิ
นี่เด็กเด็กเด็กจิเด็กวิศวกรรม จะทำเอง
<laughs> เด็กสถาปัตย์ไอ้เหี้ย
ผมมาผมมาจบ ผมมาจบวิศวกรมาพี่
อืมวิศวกรอะไร
วิศวกรทำลายล้าง
<laughs>
<chuckles>
หมวยนั่งตบยาไม่ได้ตัดไม้เลยพี่
เลือดเหลือสี่หลอด
<laughs> วันนี้เริ่มโลกใหม่วันนี้ <laughs> เฮ้ยยุคหินแล้ววะเขาไปยุคหินแล้วทุกคน
creeper เข้าหลัง
มืดแล้วมืดแล้ว
เลือดเหลือสาม สาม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 หนึ่ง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 
เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นปืนไปช่วยดิ <laughs> อ๋อ
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
กำลังวิ่งกลับบ้าน
<laughs> กลับมาก่อนเลย
แสง วาบวาบอะแสงวาบวาบอะ
อ๋อปืนปืนอยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ เออมันมีคำสั่งอะไรนะทำให้เห็นหลอดเลือดเพื่อนใครจำได้ไหม
ไม่ได้
แฟชั่นพี่โคตรเท่เลยพี่โล
ช่างมันแล้วกัน ไว้คราวหน้ากันทุกคน
ฮะ
เดี๋ยวผมแคปให้ดูเดี๋ยวผมแคปให้ดูพี่อยู่เฉย
อะไรวะเฮ้ยพี่ไม่เห็นวะ
อ้าว หายไปแล้ว
หายไปแล้วเออพี่ก็ไม่เห็น
หายไปแล้ว
เฮ้ยมืดแล้วทุกคนมืดแล้วปืน <laughs> ปืน สั่งวัด
ฮัลโหลพี่ได้ยินไหมได้ยินไหมไปสร้างตรงลาวาก่อนดีกว่าปะไปรีไฟตรงลาวาก่อนดีกว่าสว่างดี
เออได้ยินแล้ว
ไม้ไม่พอ
<laughs> พี่มีอีกสิบเก้าอันอะ
ไปอยู่แถวนี้ก่อนดีกว่าพี่อยู่แถวนี้ก่อนปลอดภัยกว่า
<laughs> ปลอดภัยวะโดนซอมบี้ตบตกลาวาเลยนะ
เราเราก็แค่อย่าอยู่ใกล้ลาวาอย่างน้อยก็แค่มีน้ำรอบตัว
มีน้าอยู่ข้างๆ
อืม <laughs> เราจะขึ้นไม่ได้ <laughs> อือหือ อืมโต๊ะครับอ่ะใครมีหินครับเอามาหน่อยครับไม่ใช้ได้นี่เอานี่สองอันเหรออ่าทำการอัปเกรดถูกหมดเนาะโอ้ไม่มีเห็นมีซอมบี้เลยจอกจริง
นั่นไงพี่ข้างหลังพี่นั่นน่ะไม่เห็นนั่นน่ะ
อ๋อ
พี่แม่งตาบอดนี่หว่า
ไม่เดี๋ยว <laughs> โอ้โหไม่ได้บอดอืมนี่ไงงั้นไม่เดี๋ยวยังสร้างบ้านไม่ได้อยู่แล้วสิเราอยู่แถวนี้กันจริงเหรอ
ไม่ได้สร้างอย่างนะแค่แค่ตอนนี้แค่เก็บทรัพยากรพี่เลยจะสร้างบ้านพวกนี้ทีเดียวเลย
อืมแต่เราสร้างแถวไหนแถวนี้เหรอ
สร้างแถวไหนก็ได้
ลองเดินลองเดินสำรวจกันก่อนไหมเผื่อเจอแบบพื้นที่ที่แบบมีมีบุกเอา
อยากเดินก็เดิน
<laughs> นะ
เนี่ยพี่ฝั่งข้ามแล้วก็น่าสร้างนะโล่งดีด้วย
เอ้า หัวใจตัวเองเพิ่มยังอ่ะเฮ้ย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 
เพิ่มยังไงอ่ะ
หาของกินคุณเหรอเฮ้ย
ติ๊กตักติ๊กตักอุ้ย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 แล้วไว้ผมแทงเอ้า
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย อ้า
ทำไมไม่ฟังให้เรา
พี่เต้ยพี่เต้ยไม่เอาคนอื่นเป็นล่อพี่เต้ย
ทำไมปืนไม่แทงอ่ะ
แทงอะไรเราจะเข้าไปฆ่ามันพี่เต้ยอย่าหลบไปให้คนอื่นแทงทำไมอ่ะ
What the fuck
ไปเริ่มมา
ไปรีแม่เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอ้าลืมลืมเปลี่ยน
ไอ้เหี้ย
เลือดเหลือสาม
เฮ้ย
ติ๊กตักติ๊กตักอุ้ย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 ฉลามกัดพี่เต้ยฉลามกัด
เฮ้ย เดี๋ยวเรามีอ่ะไม่ใช่
พี่เต้ยมีคนปาหอกใส่
เฮ้ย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 
เพิ่มยังไงอ่ะ